นอกจากละสายตามองต้อง ขึ้นต่อเลยต่อเลย
เดี๋ยว
ยิ่งมองละน้ำที
ไปที่อื่นเถอะ
ไม่ได้หรอกพี่มีคนจ้างพวกผมมาจ้างมาแล้วพี่จะ
ใครจ้างอ่ะ
เอ้า มาลงมาลาชื่อมาลาจ้างมาเล่นนี่พี่ จะให้เข้าไหมนี่พี่ เอ้า ขอให้พี่เป็น ขวัญใจคนไทยอยู่คู่กับคนไทย
อันนี้เทียนหรือบ้อง
เทียน ไม่แล้วไม่แล้ว นี่พี่เท่งเป็นคนยังไงใจดีไหม
ใจดีค่ะแล้วก็อัธยาศัยดีมากคนบ้านๆคือไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายอาหารก็แบบ
กินง่ายอยู่ง่ายไหมครับ
อยู่ง่ายค่ะ
ไม่อยากเปิดผักกัน
ไม่อยากเปิดไม่ต้องเปิด เดี๋ยวเจ้าภาพเขารอเอาเลยเอาเลย เอาค่อยขนช่วยกันเขาสิทา สวัสดีครับผู้ชมครับสแตกแดกตับมาแล้วครับวันนี้เราเดินทางมานครนายกอีกแล้วครับมีเจ้าภาพท่านหนึ่งจ้างให้เรามาแห่แล้วก็จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนของเขานะครับเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานเป็นไงอาจารย์ยูนโอเคไหม
ผมพร้อมครับ
พร้อมนะ นี่เป็นรถแห่ของโปงลางสะออนนี่แหละครับยาย
จ้า
บ้านเจ้าภาพอีกประมาณ 2-3 โลครับกว่าจะถึงเดี๋ยวเรา ช่วยกันช่วยกันไปได้ทุกที่นะครับรถแห่โปงลางเนี่ย นี่ไหมรถเขาจะมีช่องโอ้ค่อยๆเด้อค่อยๆไม่ต้องรีบเด้อ โอเค ช้าๆนะครับได้นะ ช้าๆไว้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ โหลำโพง ในตอกซอกซอยสามารถได้หมดนะครับ เดี๋ยวนางลงนางลำนักดนตรีชุดใหญ่ก็จะมา แต่ตอนนี้เราเอาชุดเล็กเพื่อแห่ก่อน
จ้า
โอ้นี่อาวุธของอาจารย์มือพิณในตำนานอาจารย์ยูน
ครับผม
ตัวนี้หากินมากี่ปีกี่ชาติแล้วเนี่ยครับ ฮะ10 กว่าปีตั้งอยู่โปงลางสะออนตอนนี้ก็ยังทำหากินได้โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะจัดเลย นี่ผู้ชมครับรถแบบนี้ต้องออกแบบมาโดยเฉพาะนะ ไทยประดิษฐ์เนี่ยดูลักษณะการทำนี่ ระบบต่างๆนี่คือคนไทยเราสุดยอดแล้วครับนี่คือความบันเทิงที่สามารถเคลื่อนที่ได้
รอบโบสถ์ festival
รอบโบสถ์ festival
จ้ะ
เรามาลุ้นกันครับว่าจะดังหรือเปล่า ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ไม่ดังก็ดับรอบนี้
วันนี้เจ้าภาพจ้างมาไกลนะครับ ครับเป็นบอลไปดินใจครับมันได้แรงครับบอลจะไปเจ็บเจ็บ บอลนะพ่อเนี่ย น้องสาวน้องสาวผู้คำนางคำคำนางเลี้ยวไปนะก็ใส่ผ้าบักเครื่องเรือก็จับบักใจเลี้ยวไปเห็นเจ็บกันขับจะไปเลี้ยวไปนะก็ใส่ฟ้าบักความนั้นระบางคอยไหลเห็นใจส่งมาน้ำตาลาแก้วจำจะใส่งามที่ไรในตากระส่งมาอายน้องจากละสายตามองส่งน้องจ๋าสายตามองส่งตัวไอ้ที่คงลง เดี๋ยวครับพี่ อะไร
พี่อยากจะบอกมาทำไม
อ๋อมีคนจ้างมาเล่นงานวันเกิดครับ
พี่ขอใช้คำว่าหนวกหูได้ไหม
โอ้ยอย่าใช้คำว่าอย่างไงพี่มันนี่คือความบันเทิงพี่จะมาหนวกหูได้ไงครับอ่ะขึ้นต่อเลยต่อเลย
เดี๋ยว
ยิ่งมองแล้วน้ำที
ไปที่อื่นเถอะ
ไม่ได้หรอกพี่มีคนจ้างพวกผมมาจ้างมาแล้วพี่จะ
ใคร จ้างอ่ะ
เอ้า ก็มีคนจ้างมาเล่นงานวันเกิดที่บ้านหลังนี้ อารมณ์ตีขึ้นเลยขึ้นเลยยิ่งมองน้ำที่ไรบ้า ขึ้นผ่านเลยไปโจดอนก่อนแกใจไล่โจดอนก่อน
แค่ขึ้นมึงยังไม่สามัคคีกันเลย
ต่อ
อย่าไปเล่น
รับคืนไปแล้วเมื่อไรเนี่ยเคยใจไล่เหตุไหนแล้วครับใจบางคน คนจนระยะที่เขาว่าไม่รู้น้องคาจะบอกผสมนี่แหละนัก เดี๋ยว อะไรพี่
นี่หนวกหู
โอ้ยไม่ได้พี่จะมาหนอกหูหนอกหัว
ใครจ้างมาเนี่ย
มาลงมาลาชื่อมาลาจ้างมาเล่นนี่พี่
เท่าไหร่เนี่ย700
โอ้ย700ผมไม่มาหรอกครับ ขอให้เข้าไปก่อนได้ไหมพี่
โอ้ไม่เอา
นี่เขาจ้างมาสองกะกะแรกก็คือแบบแห่เสร็จแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตต่อเขาบอกงี้
เอากะแรกเลยกะแรกอย่าเข้าดีกว่า
ฮะ
กะแรกอย่าเข้า
เอา ไอ้โทรหาเจ้าภาพดิ โทรหาเจ้าภาพเลย เดี๋ยว เอา แต่ จะให้เข้าไหมนี่พี่ เอา ฮะ ได้ไหมได้ไหมโอ้เร็ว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  ได้มาแล้วนี่ได้ป่ะนี่ ฮึบ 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 ไม่เอาหลังลงวะ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย เฮ้ยดีเองดีเอง สุดยอดอ่ะ
4 กุมภาพันธ์มาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบให้ จากใจดวงนี้ที่มันลำมือจับ
เฮ้ย
คิดถึงเธอไม่มีวันเกิด
เฮ้ย
หลับสีแดงฉันมองแดง ก็เขียนใจขึ้นเมืองอย่างกับ ฝากไปถึงกับที่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยกูจะโห
เจ้าภาพอยู่คนไหนจ้างมาเนี่ย
ฮะ
เจ้าภาพโจพงเจ้าภาพแล้วเวทีพี่จะให้เล่นตรงไหนเนี่ย
พอบางขนาดนี้ก็เตรียมมาแล้ว
ผมพาไปดูขนาดเวทีก่อน ไปดู
ดับเครื่องกันเลยไปเจอเวที
ดับเครื่องดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวตอนนี้แดนเซอร์กำลังตามมาพี่ อะไร
ดับเครื่อง
ดับเครื่องดับเครื่องปิดเครื่องก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โคตรโล่งอะ ขออนุญาตครับ มี เดี๋ยวตอนนี้ ที่เจ้าภาพจ้างมานี่นางรำประมาณ60คนแดนเซอร์40แล้วก็ จะมีพวกเครื่องส่งเครื่องเสียงมา
โอ้
ปรับให้เองด้วยมี sound มาเอง
อันนี้อลังนะ
อลังครับพี่
นี่อลังนะ เดี๋ยวก็อื่น
ให้เล่นตรงไหนพี่
ต้องไปเวทีใหญ่เลย
เวทีใหญ่เลย ไปดูเวทีเอาของมาก่อนโอ้นี่บ้าน
เวทีใหญ่เลย
เหมือนในรั้วในวังนั่นนี่นะ เป็นในรั้วในวังเลย
เครื่องเสียงก็ไม่ต้องลง
ฮะเร็ว
เครื่องเสียงไม่ต้อง
โอ้ นี่
เครื่องเสียงพร้อมเหรอ
บ้านคนใหญ่คนโตอย่างนี้แหละภรรยาเขาจ้างมาเซอร์ไพรส์
มองเวที เป็นไง เป็นไงค่อยๆสายตาต่ำลงเป็นไง เป็นไง เห็นยังไง เวทีเป็นไง
ฮะ
นางรำ60 คนนะ
คุ้นๆนะตรงนี้นะ นี่บ้านพี่เรียกเวทีอ่ะ
เวที
บ้านผมเรียกแค่
แค่ไหน
แค่เวที
ภรรยาพี่จ้างนักแสดงมาเป็นร้อยพี่จะให้เล่นบนแค่
แล้วเครื่องเสียงล่ะ
เครื่องเสียงเหรอ
ค่ะ
มึงดู มองบน ค่อยๆลดเรา
ค่อยสูงขนาดนั้นเลย
ค่อยลงมาลงมา เป็นไง เป็นไง
ข้างเดียวด้วย คุ้นๆไหมตรงเนี้ยยศแค่จ้าวาสนาเท่เท่เนี่ย คุ้นๆนะตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวต้องโทรบอกแดนเซอร์เลย ให้กลับ เอารถกลับเลยไม่ต้องกลับมาแล้วไม่ต้องมา
มากี่คนนะ
60
60กลับ60เหลือมึงแค่2 ชุดพอ
โอ้โห แดนเซอร์ไปโทรไปบอกเลยเพราะพี่มันจะเล่นยังไงเนี่ยพี่จ้างมาขนาดนี้ อ่ะวันเกิดพี่ปีนี้เนี่ย เหลือเท่าไหร่พี่
ฮะ ฮะ
ยังหนุ่มยังแน่น
ให้ทายอ่ะ
ให้ทาย อายุพี่น่าจะ45อ่ะ
เกือบถูกอ่ะ
เป็นคนที่หน้าใสแล้วก็แบบ
56
เฮ้ย พี่เท่ง56แล้วนะผู้ชม
56
ไม่น่าเชื่อ
เชื่อเถอะเป็นเรื่องจริง แต่อย่าทำตัวแก่ใครมองว่าเราแก่เราจะบอกว่าโอ้กูแก่แต่เก๋าแต่กูเฒ่าแต่เท่ แก่เก๋าเฒ่าเท่
เคล็ดลับคือ ยังหนุ่มตลอด
เคล็ดลับเหรอ
ครับพี่
คืออยู่กับเมีย เมียให้ความอุปการะให้ความเมตตาสงสาร
สายันก็มา
ใจ
ให้ความสุขเขา
ใช่
จริงไหมเนี่ย
มึงต้องการอะไรฮะ เดี๋ยวเวทีนะมึงบอกแดนเซอร์มึงนะกลับเลยนะ ดูเองเดี๋ยวมีไฟ
โอ้
วันนี้
คืนวันนี้จะเล่นตรงนี้
เมื่อครั้งก่อนมึงก็มามึงก็ไปทีนี้จำไม่ได้เหรอ
โอ้โหมันพี่เรียกมาทีมันผมเรียกที่กินข้าวที่นั่งแค่นอนกลางวันอะ
โอเคเดี๋ยวเขาว่ากัน
นะพี่ครับ
กินอะไรไหมยัง
ยังเลยครับพี่
ยังเหรอ
ครับ
ไอซอยเนี่ยมันจะมีร้านข้าวแกงอยู่ร้านนึงอร่อยมากนะ ข้าวแกงอร่อยมากเลย
มีเลี้ยงนักดนตรีอะพี่วันเกิดนะ
โอ้
ถ้าต้องเลี้ยงนักดนตรีเขาจะร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ย
ไม่เข็ดอีกแล้วรอบที่แล้วนะ
ฮะ
ยำปลากระป๋องไง
แต่ว่าอร่อยใช่ไหม กลับมากินยำปลาป๋องอีกแล้ว
ไม่เรื่องของเรื่องอ่ะภรรยาพี่มาลานี่แหละเป็นคนจ้าง มาเซอร์ไพรส์พี่
เขาจ้างแต่ไม่เรื่องอาหารไม่ได้คุยกันไง
อาหารก็น่าจะเรื่องของมารยาทเจ้าภาพเปล่าที่ต้องให้นักแสดงอยู่แล้ว
ไอ้มารยาทไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวสัญญาคือว่าจ้างมาเฉพาะแค่นี้ไอ้เรื่องการกินเนี่ยผมว่านะ ว่าเนี่ยข้างหน้ามีร้านข้าวแกงอยู่เนี่ย มีอยู่
โอ้ย มันก็ เกินไปพี่อะไร
อ่ะอย่างนั้นจบ ไม่ต้องไปซื้ออยู่นอก ข้าวมีใบมะกรูดมีเดี๋ยวไปทอดใบมะกรูดมาให้กินกับข้าวกรอบ
ทอดใบมะกรูดกินกับข้าวสวย
เป็นไง เมนูชั้นเด็ดเลย
ได้ไหมจ๊ะ
กินข้างนอกเนี่ย จาน25 บาท อร่อยมาก
เราไงยาย
ข้าวแกงแม่แล้ว ข้าวแกงแม่มึงเอ้ย
ไม่ใช่แม่มาลา
ไม่ใช่ เดี๋ยวโชว์นะโชว์นะ
ครับพี่ครับ เอาไงล่ะผู้ชม
60 คน60 คนกำลังเดินทางมา
ฮะ บอกเขากลับก่อนไปเลยนางรำเราให้เขากลับก่อนเลย บอกแดนเซอร์ให้กลับเลย ตรวจ Angel Test ก่อนเอา Angel Test มาตรวจตรงนั้นเลย ไป
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ขอให้อยู่ดีมีแหงขอให้อยู่ดีมีแหงขอให้อยู่ดีขอให้อยู่ดี ขอให้อยู่ดีมีแหงสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ ขอให้พี่เป็น
อันนี้
ขวัญใจคนไทยอยู่คู่กับคนไทย
อันนี้เทียนหรือบ้อง
เทียน เอาไว้
ปรับปุ๊บเดียวดับเลยเนี่ย
เอาไว้ใช้กับบ้องได้
คุณเท่งเจ้าขาเท่านี้ได้ไหมคะ
ต้องไปถามเมีย ว่าเราให้ความแสงสว่างครอบครัวเท่านี้ได้ไหม มึงไวมาก
ธรรมดาเลยแสงสว่างเท่าเทียน
ขอให้อยู่
ดีมีแห่งเป็นขวัญใจคนไทยไป เป็นขวัญใจคนไทยไป
เป็นไง
ขอให้มีความสุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับป๋าครับ เอานี่ไปเก็บอันนี้ไปเก็บ
รู้ว่าชอบกินกาแฟก็ซื้อมา ลีคอฟฟี่
ลีคอฟฟี่
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บเอาไปจ่อไปทางโน้นก็ได้เนาะ เอาไฟมาเสียบเบาๆจะได้ไม่ต้องเสียงเครื่อง
ดูแล้วมันหน้าเบาอีกทีดูแล้วหน้าตุ๊บ
เอาเบาๆเบาๆนิ่มๆ เห็นบรรยากาศมันไม่มีนะครับผู้ชมบรรยากาศผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็บรรยากาศพี่เท่งเนี่ย คนไม่ได้แบบพลุกพล่านเลยนะแล้วคนที่มาจะต้องตรวจ entertain หมดนี่คือ พี่เท่งก็จะเป็นที่ชอบแบบธรรมชาติ ไม่ได้ชอบคนเยอะเวลามีงานเนี่ยพี่เท่งจะไปชอบจากงานใหญ่นี่คือสิ่งที่ความเป็น ธรรมชาติ นี่มาอีกมาอีก ตรงมาตรงมาตรงมาก่อนอย่าเพิ่งหัก ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่กับคนรู้ใจ ของพี่เท่งนะครับ เป็น ภรรยาพี่เท่งมานานยัง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ภรรยาค่ะ
อ๋อไม่ใช่ภรรยา
แม่บ้านค่ะแม่บ้าน
โอ้เป็นแม่บ้านดูแลพี่เท่งที่นี่
ใช่ค่ะ
พี่ก็นึกว่าเป็นภรรยาเนอะเห็นดูแลกันดี อยู่กับพี่เท่งมากี่ปีแล้วครับ
ก็ไม่นานค่ะ9 เดือน
9 เดือนเป็นคนนครนายกป่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะเป็นคนโคราชค่ะ
อ๋อเป็นคนโคราช
<chuckles>
ไม่แล้วไม่แล้ว นี่พี่เท่งเป็นคนยังไงใจดีไหม
ใจดีค่ะแล้วก็อัธยาศัยดีมากคนบ้านๆคือไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายอาหารก็แบบ
เหรอ กินง่ายอยู่ง่ายไหมครับ
อยู่ง่ายค่ะ
เหรอ
ใช่
ปกติทำอาหารให้พี่เท่งทำพวกไหน
ก็จะเน้นเป็นอาหารเป็นปิ้งย่างอาหาร แบบเหมือนจานเดียวง่ายๆอะ
เพราะพี่เท่งแกเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากนะผู้ชม
ใช่
พี่เท่งนี่ไม่กินแบบของมันของทอดแกไม่ค่อยกินเลยนะเห็นอย่างนี้แกไม่กินเลย
ของทะเลไม่ทานก็
ของทะเลก็ไม่กินเลยเหรอครับ
คือไม่กินปลาหมึกค่ะไม่ทานปลาหมึก
จริงเหรอ
กุ้งทานได้ค่ะแต่ว่าไม่ทานปลาหมึก
รู้ขนาดนี้แสดงว่ารู้ใจพี่เท่งมากๆเลยแกจะมาที่นครนายกที่สวนเนี่ย วันอะไรบ้าง
ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
แน่นอนไหม ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมาเลยเพราะว่าแกชอบที่นี่มากเนาะ
ใช่ ใช่ ค่ะคืออากาศดีแล้วแกบอกว่าเช้ามาตื่นแต่ตี 4อย่างเงี้ยค่ะ ตื่นแต่ตี 4มาฟังเสียงนก
พี่เท่งอะนะ
ใช่ ค่ะ
เหรอ
แล้วเขาก็จะนั่งอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นมาตีสี่เสร็จปั๊บฟังเสียงนกเสร็จก็เข้าไปนอนใหม่
ไม่นอนค่ะก็ทำงานบ้าน
เป็นคน ทำงานบ้านด้วยแล้วดูแล ไอ้สวนดูแลปัดกวาดแบบคนนี้เห็นขยะไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใบไม้ไม่ได้เลย
โอ้โห
รดน้ำต้นไม้ไม่
เป็นผู้ชายใจดีเป็นผู้ชายอบอุ่นโอ่้ย
ใช
น้ำตาไหลไหม
ค่ะก็แบบว่า
พี่น้ำตาไหลไหมควันเข้าตาแล้ว
ออก
วันเกิดปีนี้อยากฝากบอกอะไรพี่เท่ง
ก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วกิจการทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดไว้ให้สมอย่างใจที่ปรารถนาทุกอย่างแล้วก็ให้ครอ่บครัวมีความสุขแล้วก็เจริญทุกคนค่ะมีความสุขเยอะๆ
นี เอ้ยน่ารักนะครับโอเค
<chuckles>
อวยพรคุณพ่อหน่อย ตอนนี้คุณพ่อ56แล้วนะลูกนะ คุณพ่อเป็นคนยังไงใจดีไหมครับ
เอาจริงๆเหมือนกับว่าทุกคนจะมองว่าเวลาอยู่บ้านอะไรเงี้ยจะมองว่าดุดุว่าคุณพ่อดุไหมอะไรแต่จริงๆแล้วคุณพ่อเขาแบบเป็นคนที่
อ่า
ง่ายๆอะไรก็ได้สบายๆเลย
พี่ว่าคุณพ่อเป็นคน friendly มากนะ
ใช
ไป่เห็นลูกมาก่อนมาหอมแก้มพี่เท่งเป็นคนอารมณ์แบบสุนทรีเป็นคน friendly กับครอบครัวมากๆในมุมของพี่เท่งที่พี่เห็นนี่ครับ
ใช่ใช่
วันเกิดปีนี้อวยพรคุณพ่อหน่อยลูก
ก็วันเกิดปีนี้จริงๆหนูก็อวยพรแบบนี้ทุกปีนะเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่แบบอยากขอจริงๆอะไรเงี้ยก็คือ
อ๋อ อืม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 
จริงๆอยากให้เขาแบบดูแลสุขภาพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าพอเขาก็56แล้วอะเนาะคือจริงๆก็อยากให้เขาแบบดูแลตัวเองอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆคือ
อืม อืมอืมอืม คุณลูกอวยพรคุณพ่ออวยพรนี่เห็นไหมเป็น friendly มากๆเห็นไหมครับดูสิ พี่เท่งเป็นคนอบอุ่นมากๆเป็นผู้ชายอบอุ่นนี่แหละนี่แหละ
รู้ว่าวันหนึ่งเราต้องตายเขารู้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าก่อนคุณจะตายแล้ว คุณอยู่สักนานๆได้ไหม
มีความสุขกันก่อนได้ไหมอะไร
อืม
ได้เปล่า
เงี้ย
อืมน่ารักอ่ะน่ารัก
นี่มีความสุขอยู่แล้ว
ก็รู้แต่ก็อยากให้อยู่นานๆไง
อ่ะ น่ารักจัง
เขากะให้พี่อยู่117 ปีอ่ะโอ้ไม่ใช่ลูก
โอ้โห
มันเยอะไป
เกินปุยมุ้ย
เออ Happy birthday to you พ่อ หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มโอ
Happy birthday ค่ะ
ครับลูกครับ
้ยน่ารัก โอ้โห น่ารักมาก น้องพลอย สวัสดีครับน้องพลอยวันเกิดคุณพ่อปีนี้อวยพรคุณพ่อหน่อยลูก
ค่ะก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ น้อยลงนิดนึง ใช่เพราะว่า โอ้โห ของโปรดเขาเลยนะคะใช่ไม่ก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็อยู่ ดูแลพวกหนูแล้วก็เดี๋ยวรอโตให้พวกหนูดูแลคุณพ่อกัน
อยู่ดูแลหนูเยอะ
ใช่แล้วก็ให้โตมาหนูก็ให้หนูดูแลคุณพ่อไงบอกว่าให้อายุยืนๆแบบว่าเป็น100 ปีเลยแล้วแบบคุณพ่อนอนอยู่บนเตียงเนี่ยก็
อยู่ถึง
ป้อนข้าวป้อนน้ำเลย
ผมว่าพี่เท่งพี่
ป้อนข้าว
กะพ่อข้าบอกนะกะติดเตียงไงลูกติดเตียง
โอ้พอดีพอดีพอดี
เมย์ขอชูรสกลับมาลาน้ำปลาร้ามาวาง
เจอแล้วคนจ้างวง คนจ้างวงขออนุญาตครับนี่วันเกิดพี่เท่งปีนี้อวยพรให้ขออนุญาตสักหน่อยสักหน่อยอยากให้พี่เท่งเป็นยังไงบ้างครับวันเกิดปีนี้
ก็ไม่ได้ ปกติก็แบบ มีความสุขกันทุกวันอยู่แล้วแหละแต่ครั้นี้แบบอยาก
มีความสุขอยู่แล้ว
เรื่องสุขภาพมากกว่าแต่พี่เท่งก็ไม่มีสุขภาพอะไรนะเขาแข็งแรง
ครับ แกเป็นคนแข็งแรงมากนะ
แข็งแรงแต่ครั้นี้ก็ห่วงแหละลูกๆก็จะห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ ครับ ใช่ครับโอ้โหนี่แหละครับพี่น้องครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่มาลาครับตำบักฮุงตำบักฮุง
เนี่ยจะตำไปให้แล้วแหละเมื่อกี้จะตำไป
โอ้ยครับครับโอเคครับ
อยากจะร้อง คร่ำครวญในปานจะเหมือนว่า
ขอเพียงเท่านี้ให้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดี
ก็ร้องจนเกินสุข อารมณ์มันลึกจะเก็บเธอไว้
ให้
สุด ไม่อยากเปิดผักกัน
ไม่อยากเปิดไม่ต้องเปิด ก่อนสิเปิดผ้ากั้งเปิดผ้าถุงก้อนได้บ่
มึงจะดูอย่างน้องบอก อายที
อากาศร้อนบ่อยากเปิดผ้ากั้งหันมาเปิดผ้าถุงคือสิเย็นวีวีวือวือวิโวกโววิเวกเววือวือวือ
มันสิเหม็น
โอ้โหลูกเอื้อนเหม็นอย่างน้อย ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมโอ้เงินมาจากไสดิ
บ่อยากบ่อยากเห็นหน้าบ่อยากบ่อยากเห็นหน้าเห็นแก้วตา โอ้โหกลัวลูกกูคือมองเพลงเฮียอะไรวะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
อันนี้มันยังลิงอยู่นะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรนะ คุณลูกขา หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า
เฮ้เย้เฮ้ฮิฮิฮิเย้เฮ้อันนี้โฆษณาพี่ปิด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 โฆษณาโฆษณาไม่ใช่จำนองนะ อ่ะแดนเซอร์มาจากไหนแดนเซอร์เฮ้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  come on เฮ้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 เย้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ฮิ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  Happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากกว่านี้เพราะว่าก็56แล้ว
แก่แล้วเนาะ
ยังไม่แก่ ยังหนุ่มยังแน่น
อยู่นั่นอยู่อ่ะพี่เฮง
ครับไม่ใช่ พี่ฮ้องพี่ฮ้อง วันนี้ต้อง อวยพรให้พี่เท่งนะครับ พบแต่ความสุขแล้วก็เป็นมิ่งขวัญของพี่น้องคนไทย ชาวไทยต่อไปสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่น้องคนไทย ต่อไปยิ่งยืนนานอายุยืนเป็นร้อยๆปีนะครับพี่
โอ้โหมันจะลำบากนะ
ไม่ลำบากแล้วครับ100 ปีพี่ยังแข็งแรงเพราะพี่เป็นคนสุขภาพแข็งแรงครับ Happy birthday to you. พี่น้องครับเปิดไม้แล้วเปิดไม้แล้วโอ้ กำลังขนของขึ้นแล้วครับพี่น้องครับมานี่มานี่มานี่โอ้ย นี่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 เอาขนของกันแล้วเป็นบ่นี่ ครับแล้ววะครับ นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศงานวันเกิดพี่เท่งเถิดเทิงนะครับ นี่ก็คือความอบอุ่น ผู้ชายที่สร้างความสุขให้กับพวกเราคนไทยมาโอ้โหหลายปีมากๆครับ วันนี้คือวันเกิดของเขาแล้วครับ อย่างผมก็คือพี่เท่งก็คือไอดอลนะครับ วันนี้ได้มา งานวันเกิดนะครับ ก็ได้เห็นความอบอุ่นของครอบครัวพี่เท่ง เห็นความ friendly ของพี่เท่ง แล้วก็ ความน่ารักของพี่เท่งนะครับ วันนี้ดีใจมากๆ ได้มีโอกาสได้ มาสัมผัสในบรรยากาศของวันเกิดพี่เท่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถแห่โปงลางสะออนฝากไว้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ แล้วก็ใครที่ชอบเสื้อของเรามี 3 สี เสื้อสะแตกแดกตับสีเหลือง สีชมพูเหลืองชมพู แล้วก็เหลืองชมพู เหลืองชมพู
เขียว
เขียว เอ้ยใช่เหรอ เหลืองแดงชมพูใครอยากได้เสื้อโปงลางสะออนนะครับ หรือว่าได้หมวกอยากได้หมวกแบบเท่ๆนะครับ ไปที่ LINE @lp22 นะครับฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้โอ้โหยังขนของกันเลยเห็นไหมก็จะได้แต่ละคลิปนะผู้ชมนะ มากันตั้งแต่เที่ยงบ่าย ตอนนี้ยังขนของต้องขึ้นรถกันต่อ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปดูไปดูเอาลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ ได้ไหมได้ไหมพี่จะเลงเอง